สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะวันนี้ beer benja ก็ ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะด้วยรถซูซูกิเซเลโอนะคะเพื่อนคู่มิตรมิตรคู่ใจค่ะไปแบบง่ายๆนะคะรถยังเดิมอยู่นะคะไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยเพราะว่า ยังไม่มีเวลาที่จะสั่งของมาปรับปรุงและก็ยังไม่อะไรนะคะวันนี้ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกค่ะแล้วก็ กลับมาแล้วค่ะพร้อมโชคนะคะนี่ค่ะเดินกลับมานะคะ ก็ได้ดอกเข็ม6 กีบนะคะโอ้โหไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่คลิปนี้ ค่ะโอเคนี่ระหว่างทางนะคะผลการฉีด วัคซีนเข็มแรกของ beer benja นะคะก็คือชิโนฟาร์มหรือซิโนฟาร์มเอา นะคะ เรียกผิดเรียกถูกขออภัยนะคะโอ้ฝนตกเบียร์กลับมาแล้วค่ะหมอมือเบามากค่ะหมอฉีดตอนนี้ก็ผ่านไป1 ชั่วโมงนะคะจากการนั่งที่โรงงานนั่งที่ฉีดก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินทางกลับมาก็ยังปกติดีทุกอย่างนะคะก็1 ชั่วโมงแล้วก็ยังปกติดีอยู่นะคะไม่มีผลใดๆแต่หลังจากนี้ก็รอดูอาการต่อไปนะคะ ไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มแรกมา มีความตื่นเต้นเพราะว่าบางคนฉีดแล้วก็แพ้นะคะทุกคน เบียร์พอมาถึงบ้านก็ ไม่ได้หยุดเลยค่ะซื้อพาเลทมาทำหน้าต่างเปลี่ยนหน้าต่างไม้ข้างบ้านนะคะ ก็ หน้าต่างมันผุก็เลยซื้อมาก็เลยทำกัน พอถึงบ้านก็ซื้อมาซื้อปลา หมอมาหล่นหม้อปลาร้ากินค่ะ ก็ ยังไม่รู้สึกอะไรนะคะไม่รู้สึกอะไรก็ปกติหมอก็มือเบามากเลยนะคะทุกคน หมอที่ฉีดเบียร์ค่ะ ฉีดวัคซีนให้เบียร์มือเบามากเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็เลยบอกว่าอาหาร ของ beer benja ก็มื้อแรกก็จะเป็นบะหมี่จาก MK นะ1 กล่องแล้วก็มาปลาหมึกย่างแล้วมื้อนี้ก็เป็นปลาหมึกย่างจิ้มวาซาบินะ แล้วมื้อเนี้ยก่อนนอนก็กิน ปลาหมอหล่นปลาร้าเนาะกับพริกน้ำปลาร้าเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงพรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ทุกอย่างปกติดี ชิโนฟาร์มนะคะปกติดีสำหรับ beer benja คนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม beer benja นะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ มือเบามากเลย